รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ยกระดับมาตรฐานสู่สากล ด้วยการบริหารจัดการที่ทันสมัย การท่าเรือแห่งประเทศไทย พร้อมให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ และมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ รองรับการขยายตัวทางธุรกิจ ส่งเสริมระบบโลจิสติกส์ของประเทศ และภูมิภาคอาเซียน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลอย่างมั่นคง การท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่อาเซียน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เอาเอากันไม่อยู่เลยนะครับสำหรับเรื่อง Panama Paper นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องอื้อฉาว ทางด้านการเงินนะครับ เมื่อเช้านี้ในรายการ Insider Talk นะครับ ผมได้พูดไปบางส่วนแล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ย ปรากฏว่ามีคนพยายามตามประเด็นเมืองไทยนะครับ ว่า เอ๊ะมีคนไทยที่ไปใช้บริการนะครับของบริษัทที่เป็นสำนักงานกฎหมายใน พานามานี้หรือเปล่านะครับ ที่ชื่อว่า บริษัทโมเสกฟอนเซกานะครับ ซึ่ง นักข่าวก็พยายามขุดคุยเหมือนกันนะ
ค่ะ
มีออฟฟิศอยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับอยู่ตึกอิบราฮิมนี่เอง
อืม ค่ะ
แถวพระรามสี่นะครับ ใกล้ๆกับทาง รถไฟใต้ดินโผล่ขึ้นมาก็เจอนะครับ แต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมนะครับว่า บุคคลนะฮะที่เกี่ยวข้องเนี่ยมัน มากมายหรือว่าเกี่ยวโยงกันอย่างไรนะครับ คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากเอกสารจากต่างประเทศบอกว่า ข้อมูลที่เอามาแฉนะคุณวัชรา
ค่ะ
ถึง สิบเอ็ด ล้านฉบับเลยทีเดียว
อืม
นะฮะโดยแฉให้กับสื่อเยอรมัน แล้วหลังจากนั้นสื่อเยอรมันก็แจกเลย
ค่ะ
แจกไปทั่วเลย คล้ายๆกันกับในช่วงที่ วิกิลีกส์เนี่ยมีการ ออกมาปฏิบัติการนะครับโดยมีมือดีเนี่ยเอาข้อมูลของทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ออกมานะฮะ โดยเอาจดหมายนะฮะหมายการติดต่ออะไรทุกอย่างนะครับของ เจ้าหน้าที่ทางด้านการทูตของสหรัฐอเมริกาที่มีการไปพบปะหรือว่าไปเกี่ยวโยงอะไรกันในเหตุการณ์อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับทำให้ ผู้ที่ไปพบทูตสหรัฐอเมริกาหรือว่า ใครก็ตามนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยพอมีชื่อตัวเองเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เต้นกันแหมไม่รู้จะ ทำอย่างไรได้เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่า เหตุการณ์เรื่อง Panama Paper ที่มีมือดีเนี่ยเอาข้อมูลมาเปิดเผยเนี่ยณชั้นนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่า
ค่ะ
จุดหมายจุดประเด็น นะฮะที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าคร่าวๆข้อมูลที่ออกมานะฮะบอกว่ามีการเชื่อมโยงนักการเมือง ผู้นำโลกกว่าเจ็ดสิบสองคนนะคุณวัชรา
ค่ะ
ซึ่ง อาจจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน การเลี่ยงภาษี และที่สำคัญที่สุดคุณวัชรา
ค่ะ
การทำธุรกรรมทางด้านการเงินที่อำพราง
อืม
นั่นเองนะครับแล้วเขาบอกว่ามีลูกค้าในประเทศไทย ถึงยี่สิบเอ็ดคนผมไม่รู้ว่าข้อมูลนี้มาจากไหนนะคุณวัชรา
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ข้อมูลในเบื้องต้นนะครับของ Panama Paper นะครับของบริษัท Mossack Fonseca ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศปานามาเนี่ยซึ่ง แหมก็เป็นประเทศที่อยู่ในอเมริกากลางนะ
ค่ะ
มีคนใช้บริการเยอะเหลือเกินเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแค่ Executive Summary เป็นการสรุปของบทผู้บริหารแค่นั้นเองแต่ว่ายังไม่ได้มีการเอารายชื่อออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการ
อืม ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเปิดเผยไม่รู้สิ ต้องรอถึงเดือนพฤษภาคมหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ที่เปิดเผยเนี่ยเขาจะ ค่อยๆปล่อยออกมา
ค่ะ
แหมไม่งั้นไม่มีของเล่นนะ เอ่ออยู่ดีๆเนี่ยมาเปิดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ตื่นเต้นใช่ไหมครับต้องค่อยๆเปิดนะครับ เอ่ออย่างที่บอกนะครับว่าลูกนี้ลูกค้าไทยยี่สิบเอ็ดคนนะฮะเชื่อมโยงกับบริษัทเก้าร้อยหกสิบสามแห่ง แหมผมยังไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับกับ ข้อมูลนี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตาม ทางกระทรวงยุติธรรมบ้านเราสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินปปงนะฮะหรือว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ เอ่อ ออกมา
ค่ะ
ให้ข่าวนะครับในทำนองว่า จะลงไปตรวจสอบนะครับแล้วก็จะเร่งประสานงาน กับหน่วยงานของการต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมีคนไทยเนี่ยไปร่วม ฟอกเงินในระดับโลกกับเขาหรือเปล่าครับ
ค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะคุณทนงว่ามันเป็นภาพลวงหรือเป็นภาพจริงแต่ว่า เอ่อเท่าที่ดูจากข่าวทั้งของทางฝั่งของไทยเองแล้วก็ของต่างประเทศเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเรื่องนี้นี่สนุกสนานพอสมควรนะเพราะว่าเผอิญมี
อืม
กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นผู้นำในระดับ นักธุรกิจแล้วก็นักการเงินบ้านเราเนี่ยซะเยอะ
อืมบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย
ใช่บิ๊กเบิ้มเลยแล้วก็จริงๆเนี่ยทางฝ่ายของไทยเราก็ไปเกาะติดมานะฝ่าย สื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นข้อมูลในการลงทุนเนี่ยช่วงที่มีการเก็บบัญชี สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบัญชีเนี่ย
อืม
อยู่ในช่วง สี่สิบ ปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบห้า
อืม
สี่สิบ ปีด้วยกันเพราะฉะนั้นข้อมูลมันก็คงจะเยอะแล้วก็บลูมเบิร์กเองเนี่ยอ้างถึงเลยนะคุณทนงว่ามันเป็น hidden asset คือคือเป็นทรัพย์สินที่ถูกเอาไปซ่อนไว้ในต่างซุกซ่อนในต่างประเทศเป็น offshore asset เนี่ย
อืม
ของผู้นำทางการเมืองผู้นำทางด้านในส่วนของภาครัฐบาลเองแล้วก็ ส่วนที่เป็นอาจจะเป็นพวกนักแสดงอะไรพวกนี้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนด้วยกัน
อืม
นะคะแล้วก็มูลค่าเนี่ยที่มีการรายงานกันต่อมาว่าแต่ละ transaction ไม่น้อยเลยนะ นับเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันในแต่ละ transaction ที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ว่าสำหรับ นักการเงินบ้านเราเนี่ยเมื่อเช้าที่มีชื่อปรากฏเนี่ยบางคนก็โวยทางโทรศัพท์มาบอกบัญชีของเขาเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่ามัน จริงๆเขาไปเปิดไว้เฉยๆเองมีอยู่แค่ประมาณสัก ไม่กี่ล้านเท่านั้นเอง
ไม่กี่ล้านอะไรล้านเหรียญหรือล้านบาท
แต่ว่า ล้านบาทล้านบาท แต่ทำไมโอ้ยมันออกมาเป็นข่าวใหญ่โตตูมตามแบบนี้ แล้วก็คนที่เรารู้จักนะคุณทนงคุณทนงก็รู้จักดี
อืม
แหมพี่เตาของเราเองนี่เองเนี่ยคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์เนี่ยเป็น ประธานใช่ไหมคะประธานของแบงก์ ในบ้านเราเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยโพสต์ใน Facebook เลยบอกว่าเนี่ย มีชื่อปรากฏของเขาเนี่ยปรากฏอยู่ในบัญชีปรากฏว่าเขางงมากเลยว่ามีชื่อของเขาอยู่ได้ยังไงในเมื่อเขาไม่เคยทำธุรกรรมกับบริษัท ที่ ปานามานี่เลย
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีบัญชีไม่เคยมีธุรกิจอะไรที่ไปเกี่ยวข้องด้วยแต่เขาก็แปลกใจว่าชื่อที่ปรากฏออกมาเนี่ยเป็นส่วนของคนไทยเนี่ยเกือบพันชื่อเลย
อืม
<laughs> ซึ่งซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็เขาไปเก็บ รวบรวมข้อมูลเนี่ยจริงหรือเปล่าหรือเป็นการเซอร์เวย์หรือว่าเป็นการรวบรวมผ่านจากบริษัทต่างๆนะคะทีนี้คุณทนงพอไปไล่ตามใน
อืม
Zero Hedge เนี่ยเขาบอกว่าบริษัทปานามาเนี่ยว่าเป็นการตอบสวนกันออกมาทันควันเลยนะเขาบอกว่าข้อมูลที่ออกมาเกี่ยวข้อง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบัญชีเนี่ยอยู่ในภูมิภาค มีแอฟริกามีเอเชีย
อืม
มียุโรปมีแคริบเบียนแล้วก็มีทางตะวันออกกลางแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือว่าไม่มีอเมริกาเหนือเลยซึ่งอเมริกาเหนือเนี่ยประเทศสองประเทศใหญ่ที่เราเห็นก็คือสหรัฐอเมริกากับแคนาดาปรากฏไม่มีชื่ออยู่ในนั้น
อืม อืม อืม
แล้วก็ภูมิภาคที่ที่ สาวไปถึงเนี่ยของ Zero Hedge ที่มีรายงานเป็นรายงานที่โต้ตอบจากรายงานนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยบอกว่ามีถึงหกสิบเอ็ดบริเอ่อหกสิบเอ็ดประเทศด้วยกัน นะคะ ประเทศที่เราเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ดูลองดูว่าไม่มีประเทศอะไรบ้างนะคะ อืม
มีอะไรมั่ง
เดี๋ยวนะคะเท่าที่เห็นเนี่ย อย่างน้อยมีอังกฤษละ
อืม
<laughs> มีอังกฤษที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เป็น เป็นบัญชีที่ไปเกี่ยวข้องกับ พ่อของนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนเหมือนกัน ซึ่งก็มีการปฏิเสธออกมาทันควันเลยว่า
อืม
เรื่องของพ่อเขาเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาพูดกัน
ครับ
ส่วนประเทศที่เราเห็นกันเนี่ยที่เราคุ้นๆกัน มันก็แปลกนะ มี มีแองโกลาด้วย โอ้โห
อืม
แองโกลานี่ร่ำรวยมากเลย
อืม
นะคะ มีแอลจีเรียอีก นี่คือทางด้านแอฟริกา ทางลาตินอเมริกาก็มีอาร์เจนตินา นะคะ อาเซอร์ไบจานก็มีด้วย <laughs> คุณทนง
อ่า
<laughs> คือมันค่อนข้างปนเป อ่ะ เบลเยียมนี่อาจจะเรียกว่ามีคนอาจจะมีคนร่ำรวย มีนักการเงินเยอะหน่อย
อืม
นะคะ บราซิลก็มีนะคะ ชิลีก็มี นะคะ จีน นะคะ แล้วก็ที่เรา เราจะลองยกมา เอกวาดอร์นะคะ อียิปต์ เอ่อ ทางด้าน ยุโรปก็จะมีฟินแลนด์ ฝรั่งเศส จอร์เจีย
อืม
<laughs> มีจอร์เจีย มีกรีซ นะคะ เอ่อ แล้วก็มีประเทศฮังการี
อืม
มีโปแลนด์ แล้วส่วนทาง เอ่อ มีอิตาลีด้วย
อืม
ส่วนทางด้านตะวันออกกลางที่เราเห็นก็จะมีอิรัก มี อ่า มีอิรัก มีซาอุดิอาระเบียนะคะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวรอคุณวัชราอ่านก็คงหมดเวลานะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
ฮะ ฮะ
<laughs> อ๋อ อยากจะเติมนิด
สายตาก็ไม่ค่อยดีอ่านไม่ค่อย
อยากจะเติมนิดหนึ่ง มีสวิตเซอร์แลนด์ด้วย
อ่ะอ่านไม่ค่อยจะออกแล้วครับ
<laughs> มีสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะโอเคค่ะ
เอางี้ก็แล้วกันนะครับประเด็นประเด็นของเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันต้องมีลับลมคมในนะครับที่ไม่ค่อยจะน่าไว้วางใจนะครับเอามีการเอาข้อมูลออกมาแฉในลักษณะนี้เนี่ยในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จุดประสงค์ของผู้ต้องการที่จะแฉนี่คืออะไรบ้าง
อืม
ประการแรก ประการที่สองข้อมูลทั้งหมดที่เอามาแฉเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
ณขณะนี้นะครับผมยังไม่ได้ให้น้ำหนักหรือว่า ให้ ราคากับ Panama Papers ที่เอาออกมาแฉกันมากนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ต้องรู้ว่ามันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
และก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแฉเรื่องนี้มากที่สุดคุณวัชรา
ค่ะ
ก็คือวลาดิเมียร์ปูติน
อืม
ประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าใครลองดูมีมีคนดูข่าวผมผมไม่ได้ดูนะฮะแต่ว่าเพื่อนโทรมาเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น เนี่ย เล่นข่าวนี้แล้วก็ขึ้นรูปปูตินเลย
อ๋อ ค่ะ
นะสลับไปสลับมาเหมือนกับว่าปูตินเนี่ยเป็นผู้ฟอกเงินเองนะครับทั้งๆที่ในข่าวออกมาบอกว่า
อืม
มี ชาวรัสเซียนะฮะเป็นนัก เล่นเชลโลเป็นเพื่อนวัยเด็กกับปูตินแล้วก็มีเงินบอกว่าคนสนิทของปูตินว่างั้นเถอะอ้าวคนสนิทเนี่ยมันจะมาโยงได้ยังไงใช่ไหมครับแล้วก็คนสนิทเนี่ยสนิทแค่ไหนนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเป็นความพยายามที่จะ discredit นะฮะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินหรือว่าผู้นำโลกคนอื่นๆหรือเปล่าเพราะว่ารายชื่อมาบาซาอาลาซาดก็มี
ค่ะ อืม
มูฮัมหมัดกาดาฟีก็มีอ้าวตายไปแล้วนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
เอ่อ เอ่อรวมทั้งกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียนะก็มีชื่อนะครับ
ค่ะ
ที่หนักที่สุดก็คือน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไอซ์แลนด์
ค่ะ
คุณผู้ชมคงจำได้ไอซ์แลนด์เนี่ยเมื่อไม่กี่ปีมานี้เจอวิกฤตหนักนะฮะล้มละลายทางด้านการเงินตอนนี้นายกรัฐมนตรีไอซ์แลนด์ถูกประชาชนเดินชูป้ายประท้วงนะครับ
อืม ค่ะ
ให้ลาออก จาก ตำแหน่งนะครับซึ่ง
ค่ะ
ผม ว่าไอ้ข้อมูลที่ออกมาในลักษณะนี้ก็อย่างที่บอกนะครับน่าจะมี จุดมุ่งหมายนะครับทำลาย บุคคลในแวดวงต่างๆทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ทางด้านการเมือง
อืม
นะพอข่าวออกไปเนี่ยจริงไม่จริง ก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
คนพอมีรายชื่อขึ้นมาเนี่ยคนก็เชื่อไว้ก่อนนะครับว่าน่าจะเป็นคนนี้นะแล้วก็มันก็เกี่ยวข้องกับอย่างที่บอกนะครับหนึ่ง
อืม
การฟอกเงินสองการเลี่ยงภาษีสามการทำธุรกรรมทางด้านธุรกิจหรือว่าทางด้านการเงินที่อำพรางนะครับ
อืม
หลบเลี่ยงซึ่งเป็นข้อหาที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะครับถึงแม้ว่า
ค่ะ
โลกเราเนี่ยก็ปล่อยให้มีพวกเกาะฟอกเงินอย่างเงี้ย
อืม
off เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า offshore financial center กัน เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วไม่เห็นไม่มีใครไม่เห็นมีใครไปจัดการเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น British Virgins
ค่ะ
เกาะเคเมน เกาะเลอบวน นะฮะ อังกฤษเองนะฮะสิงคโปร์เองสหรัฐอเมริกาเองก็เป็นแหล่งนะฮะที่เขาใช้ ในการฟอกเงินเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
โดยที่มี ความเชื่อมโยงนะครับกับเกาะฟอกเงินต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าทางการโลกนะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่ประเทศต่างๆทั้งหลายร่วมมือกันจริงๆเนี่ย
อืม
ไม่รับเอาธุรกรรมการเงินที่เกิดใน offshore financial center พวกนี้เนี่ยอย่าง British Virgin เนี่ยห้ามโอนเงินเข้ามาเนี่ยในประเทศเนี่ยรับรองพวกนี้ก็เกิดไม่ได้
อืม
แต่ว่าไปปล่อยกันทำให้ มันเหมือนมีสองระบบอยู่สองเชอยู่ก็คือระบบการเงินซึ่ง
ค่ะ
เอ่อเป็นทางการและอีกระบบการเงินที่ไม่เป็นทางการก็คือพวก offshore financial center ต่างๆทั้งหลายซึ่งเป็นที่สิงสถิต <laughs> ของเหล่าบรรดานักการเมือง
ค่ะ
เอ่อนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยที่ เอ่อพูดง่ายว่าต้องการเลี่ยงภาษีนั่นเองนะฮะเอาเงินไปพากอยู่ตรงโน้นก่อนนะ
ค่ะ
หรือว่าอยู่ดีๆได้เงินมาร่ำรวยขึ้นมาผิดปกติไม่ต้องการถูกตรวจสอบใช่ไหม
อืม
เพราะถ้าเอาเงินนี้มาฝากใน ระบบธนาคารในประเทศตัวเองคนจะสงสัยว่าเอ๊ะอยู่ดีๆมีเงินพันล้านโผล่ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยธุรกรรมมาจากไหนเนี่ยตอบไม่ได้ในเมื่อตอบไม่ได้ก็ต้องเอาไปพัก
ค่ะ
ในเกาะฟอกเงินก่อนนะครับแล้วรอวันรอจังหวะรอหาเวลานะครับเพื่อที่จะ laundry อ่า laundry คือฟอกให้มันขาวสะอาดนะครับใส่บริสใส่แฟบ
อืม ค่ะ
ใส่ผงซักฟอกนะครับ detergent ต่างๆทั้งหลายก่อนที่จะเอาเข้ามาในประเทศไม่ว่าจะเป็นหนึ่งอ่าผ่านการไปซื้อกิจการโรงแรมซื้อ real estate สองเข้าไปฟอกในตลาดหุ้นสามเข้าไปฟอกในตลาดพันธบัตรอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับก่อนที่จะออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อณชั้นนี้ผมว่ามันเร็วเกินไปที่จะ เร่งสรุปนะคุณวัชราว่า
ค่ะ
ใครเป็นใครนะฮะที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าเนี่ยเอกสารมันจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ต้องดูอีกชั้นหนึ่ง
อืม อืม
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยทางด้านจิตวิทยาเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะว่า
ค่ะ
เออมีผู้นำหลายๆชาติเนี่ยหรือว่านักธุรกิจที่มีชื่อนักการเงินที่มีชื่อเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทำให้ ในเมื่อเปิดแค่นี้คุณวัชราคุณวัชราแล้วประชาชนคนธรรมดาก็จะเป็นยังไงยิ่งอยากจะรู้อยากจะเห็นจริงหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้โอ้โหพวกกองทัพนักข่าวหรือว่าฝ่ายตรวจสอบปปง นะปปช ตำรวจสากลแต่ละประเทศต่างๆทั้งหลายตอนนี้ลงไปเลยนะฮะไปลงไปสืบสวนกันเนี่ยสนุกสนานกันใหญ่
นั่นน่ะสิคงวุ่นวายพิลึก <laughs> ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ มันก็ไม่รู้ว่าจะจะนั่นยังไง แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า safe haven ใช่ไหมคะเงินพวกนี้เนี่ยไปหาในจุดที่ที่ปลอดภัยแล้วก็คิดว่านั่นคือดินแดนแห่งสวรรค์ที่ที่จะสามารถเอาไปเก็บเงินได้
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าอย่างที่คุณทนงพูดแหละว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยไม่รู้ ปรากฏว่าไปดูใน Zero Hedge เหมือนกันนะ เว็บไซต์ Zero Hedge คุณทนงเขามีการพูดถึงว่ามีการเขียนบทความอยู่ชิ้นหนึ่งพูดถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมอนเซกมอสเซก ฟอนเซอ่าฟอนเซกาอ่าฟอนเซกาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับ จอร์จโซรอสมีส่วนเกี่ยวพันกันอยู่
อืม
เพราะว่า ลักษณะที่การมีการบริหารจัดการเนี่ยก็มีคนที่บริจาคเงินให้แล้วก็สนับสนุนทางการเงินที่จะให้ดำเนินการ
อืม
ทางด้านเกี่ยวกับพวกนี้ เพราะฉะนั้นโอ้โหบัญชี สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบัญชีนี่เยอะนะคุณทนง
อืม
แล้วก็เขามีการพูดถึงกันอีกเหมือนกันว่า กลุ่มผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ ของบริษัทเนี้ยบริษัทกฎหมายแห่งนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น บุคคลแล้วก็เป็นนิติบุคคลที่เป็นสัญชาติของอเมริกัน นะ
แสบๆทั้งนั้น
แล้วก็ปรากฏว่าจริงๆเขาบอกว่า มีที่เป็นบุคคลเนี่ย ถึง สี่ร้อย กว่ารายนะคะ
อืม
สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รายนี่เป็นรายบุคคล แล้วก็เป็นบริษัทที่เป็น บริหารจัดการสินทรัพย์บ้างดูแลสินทรัพย์ ดูแลการลงทุนบ้างเนี่ย
อืม
ถึง สองร้อยสิบเอ็ด บริษัทด้วยกัน
มีใครมั่ง
ไม่ได้บอกชื่อ เขาบอกว่ายังไม่ปรากฏชื่อของบริษัทพวกนี้อยู่
ทำไมไม่เอ่ยชื่อ แล้วทำไมมีตัวเลขผู้ถือหุ้นหรือว่า
อ่า นั่นน่ะสิ แล้วเขาบอกว่ายังมีอีกตั้งสามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด
บริษัทที่เกี่ยวข้องชัดเจน
บริษัทเนี่ย
อืม
เป็น ยู เอส based shareholders ทั้งนั้นเลย ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ
อ้าว อ้าวในเมื่อเป็นบริษัทสหรัฐอเมริกาแล้วทำไมไม่มีรายชื่อของคนอเมริกันที่ เอาเงินมาฟอกเลย
ใช่
อืม
ใช่ เพราะว่าก่อน
เพราะว่าอืม
ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโอบามาเองก็บอกว่าเนี่ยมีการเอาธุรกิจของอเมริกันมีการเอาเงินไปเก็บไว้ต่างประเทศไม่มาเสียภาษีที่ถูกต้อง
อ่า ที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกามีเรื่องกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลโอบามาเนี่ยบอกจี้ไม่มีเงินเนี่ยต้องการที่จะเก็บภาษีโดยเฉพาะยิ่งภาษีคนรวยที่หนีหนี
ค่ะ อืม
เลี่ยงภาษีเอาเงินเนี่ยไปซุกซ่อนอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีกฎหมายเรื่องการปกปิดข้อมูลนะครับของผู้ที่มาใช้บริการทางด้านการเงินของเขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะ
ค่ะ ค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็ใช้ กำลังภายในหรือว่าแรงกดดันทางด้านการเมืองทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะบีบ
อืม
ให้ ระบบธนาคารของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเปิดเผยรายชื่อออกมาว่ามีคนอเมริกัน เท่าไหร่นะครับกี่คน
ค่ะ
มีเงินฝากเท่าใดบ้างที่ไป เอาเงินไปแอบไปฝากนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วมีการ เลี่ยงกฎหมายหรือเปล่านะครับได้ข่าวว่า
ค่ะ
นี่ผมไม่แน่ใจนะครับความจำผมยังดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยได้ข่าวว่าทางการสวิตเซอร์แลนด์รู้สึกจะอ่อนข้อนะให้กับสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยไปบ้าง
อืม อืม
ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เขาบอกว่าโอ้โหพอเรื่องนี้เกิดขึ้นมานี่ก็ทำให้ ความน่าเชื่อถือของระบบสวิสเนี่ยซึ่งถือว่าความลับของลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
สูญเสียไป แต่มาคราวนี้เนี่ยพอมอแซก ฟอนเซกาซึ่งเป็น บริษัท กฎหมายนะครับผมเปิดดูเว็บไซต์ในประเทศไทยของเขาเนี่ยปรากฏว่าเขาอยู่ชั้นที่สามสิบเอ็ดคุณวัชรา
ค่ะ
ตึกอับดุลราฮิมนะฮะแล้วก็ <clears throat> บริษัทเนี่ย รับ ทำบัญชีแล้วก็รับทำ
ค่ะ
audit นะ
อืม
นะครับแล้วก็มี ผู้บริหารแค่สองคนเองนะครับก็คือมิสเตอร์สตีเฟน วักเนอร์นะฮะ
อืม
เป็นกรรมการผู้จัดการแล้วก็มีเลขาคนเดียวเองนะครับชื่อย่อ N S แค่นี้เองนะครับรายละเอียดเนี่ยรายละเอียดของบริษัทนี้เนี่ย มี ยังมีไม่มากนะครับเห็นได้ข่าวเหมือนกันนะครับว่าทาง
ค่ะ
ทีมงานนักข่าวของทางด้านเคอร์เนชั่นนี้ก็พยายามติดต่อไปนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
สัมภาษณ์นะครับหรือว่าขอคำ ชี้แจงนะครับของการ leak ข้อมูลแบบนี้นะฮะแหม ถ้าใคร ทำธุรกรรมในลักษณะแบบนี้เนี่ยเสียวเหมือนกันนะคุณวัชราเพราะว่าอะไรเพราะว่าความลับไม่มีในโลกครับ
ค่ะ อืมใช่ ค่ะ ก็นั่นน่ะสิ <chuckles> แล้วก็แบบถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องถึง หกสิบเอ็ด บริษัทเนี่ย มันก็น่าจะมีชัดเจนกว่านี้นะว่า เอ๊ะ นอกจากที่ยกยกกันมาแค่ไม่กี่คน แล้วก็ล้วนแต่เป็นคนใกล้ชิดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมีใครกันบ้างที่เอาเงินไปซุกซ่อนอยู่ใน ในบัญชีต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าบริษัท อันนี้เนี่ย เจตนาที่จะลีกข่าวอันนี้ออกมาเนี่ย ก็น่าจะเปิดเผยข้อมูลมากกว่านี้นะ เราจะได้เห็นว่าเออเงินภาษีที่หลุดหลุดไปเนี่ย บ้านเราที่ขาดขาดไปเนี่ย ตอนนี้ยังต้องการเงินมาพัฒนาประเทศเนี่ย จะได้ไปตามเก็บภาษีคืนมาได้บ้าง
อืม
ถ้าหากว่ามันเป็นจริง แล้วก็ยิ่งถ้าเผื่อว่าเป็นจริงก็คือว่าชื่อหนึ่งเกือบ หนึ่งพัน รายคนไทย รายชื่อคนไทยที่อยู่ในบัญชีเนี่ย ก็จะได้เรียกมาเก็บภาษีเพิ่มซะให้หมด <laughs> อย่างน้อยที่สุดก็อย่างน้อยมามาช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งในขณะนี้ก็ได้
แล้วคุณวชามีบัญชีฝากที่ offshore เปล่ามีเท่าไหร่
แหม แค่บัญชี
เปิดเผยให้ประชาชนทราบได้หรือเปล่า
บัญชี บัญชีในประเทศนี่ก็แทบจะเรียกว่าบัญชีเงินเดือน
อืม
<laughs> นะบัญชีเงินเดือนเนี่ยใช้ผ่านเป็นเป็นหลักสำคัญเลย
อืม
เออแล้วยังไงอะคุณทนงเรื่องนี้เราจะสรุปในขณะนี้ว่ายังไง
ก็อย่างที่ผมบอกสรุปไม่ได้นะครับเพราะว่าในชั้นนี้แค่มี
ค่ะ
executive summary แค่นั้นเองบทสรุปออกมาแล้วก็มีการแพรมแค่รายชื่อของบุคคลสำคัญไม่เท่าไหร่เองนะฮะยังไม่ได้เป็นการเปิดเผย
ค่ะ อืม
รายชื่อทั้งหมดแล้วก็รายชื่อของคนไทยที่เปิดเผยออกมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะเป็นรายชื่อเก่าหรือเปล่านะฮะว่าของบุคคลที่
ค่ะ อืม
มีการลงทุนหรือว่ามีการเปิดบัญชีใน ศูนย์กลางทางด้านการเงินที่เป็น offshore นะครับ offshore financial center ณจุดนี้ผมยัง
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะ สรุปได้เพราะว่ายังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกนะครับข่าวที่ลีกออกมาในลักษณะนี้เนี่ยสเกลเดียวหรือว่าขนาดหรือว่า Impact ของมันนี่คล้ายๆกับ WikiLeaks เลยนะฮะแหมระดับโลกเลยมุ่ง
ค่ะ
แน่นอนนะฮะมุ่งที่จะทำร้ายนะครับหรือว่าทำลายเครดิตของนักการเมืองหรือว่าผู้นำโลกหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องต่างยิงกระสุนนัดเดียวโอ้โห โดนไปเป็นหมื่นหมื่นคน <laughs> หมื่นหมื่นบริษัทนะฮะแหม
ค่ะ
เอ่อเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ค่อยไว้ใจมากนะฮะว่าว่าข้อมูลจะเป็นอย่างไรก็ วันนี้ก็ถือว่าฟังข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนกันแล้วกันอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปอย่าเพิ่งไปด่วนหรือว่าบ้าจี้ตามนะถึงแม้ว่าอาจจะจริงก็ได้นะหรือว่า
ค่ะ อืม อืม
เออไม่จริงหรือยังไงก็ตามนะฮะเราก็ก็ต้องระมัดระวังกับข้อมูลข่าวสารในลักษณะนี้ที่ออกมาในช่วงจังหวะเวลานี้โดยที่เราไม่รู้ว่ามือดีที่แฮกออกมาเอาข้อมูลแฮกออกมาเนี่ยเป็นใครแล้วก็มีจุดประสงค์อะไรครับ
ค่ะก็คงอันนี้คงต้องให้ไปติดตามอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแล้วบริษัทนี้เนี่ยใครคือ supporter ตัวจริง เรามีการพูดถึง Open Society ที่ พ่อมดการเงินจอร์จโซลอสเกี่ยวข้องอยู่เนี่ย จะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงหรือเปล่าน่าติดตาม
อืม ครับ น่าติดตามกันจริงๆนะครับ ถ้ามีรายละเอียด อะไรเนี่ย ผมก็จะเอามาเปิดเผยนะครับ ให้ ท่านผู้ฟังได้ทราบกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ เวลาหมดลงพอดีนะครับ พบกับรายการ โลกใหม่ New World ได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ